แล้วก่อนคุณพ่อ เป็นไตคุณพ่อมีอาการอะไรบ้าง
มีเหนื่อย เหนื่อยมาก
คุณพ่อล้างไตมากี่ ปีแล้ว
3 ปีแล้ว เป็นโรคไต ขั้นที่ 4ถ่ายน้ำยาเนี่ยนะ4 ครั้ง ประมาณ2 ปี 2 ปีทีนี้ลูกสาว เขาซื้อกาแฟแม่มดมาให้กิน กินไปกินไปผลเลือดก็ดี ร่างกายก็ดีขึ้น หมอบอกว่า ลุงได้กินอะไรไหม ผมบอกว่าไม่ได้กินอะไร
กลัวหมอว่านะกล่องนะคะทุกคน3 กล่องแรกหมอทักว่าค่าเลือดดีขึ้น จากที่ดำๆมีแต่หนังหุ้มกระดูก พ่อก็ผิวใสขึ้นออร่าขึ้นจนหมอทักนะคะแค่3 กล่องแรก แล้วหลังจากนั้น
แล้วก็กินมาเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้ขาซักที่ขากระตุกเนี่ยนะ นิ้วนี่ก็มันก็บิดไปคนละทาง มันไม่ตรงอย่างนี้ มันบิดอยู่อย่างนี้ กินแล้วมันก็หาย
ก็ดื่มกาแฟแม่มดนะคะจากที่ล้างไตวันละ4 ครั้ง ตอนนี้เหลือกี่ครั้ง
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวค่ะทุกคน
เหลืออยู่ข้างท้อง
คุณพ่อดื่มวันละ1 ซองนะคะ
กินตอนเช้าเดี๋ยวนี้สบายดี ไม่เหนื่อยแล้วทำงานได้เอาไปเก็บเห็ด ป่านู่น
ขับรถมอเตอร์ไซค์เองไหม
ขับเอง
แล้วพ่อปวดขาไหม
ไม่ปวด เป็นเกาด้วย ปวดขา เมื่อก่อนเนี่ยปวดเนี่ย ไปฉีดยาหาหมอฉีดยาเนี่ย เดือนละครั้งสองครั้ง สองครั้งไม่หายสามครั้ง ไปฉีดมาก็พอทุเลา กินอยู่ ประมาณสัก3 กล่อง4 กล่องนี่แหละมันก็หายไม่ได้ไปฉีดยา
แต่ว่าขาเป็นเกานี่ก็มีกระตุกด้วยเนาะ
มีกระตุก ถ้ามันกระตุกมาเนี่ย เหมือนขาจะขาด ปวดเจ็บ เดินไม่ได้นะถ้ามันกระตุกมาต้องไปหาหมอฉีดยาอีก ฉีดยาออกมาก็พอทุเลา ก็ไปฉีดอีกถ้ามันเป็นมาอีกอ่ะ
ใช่ค่ะทุกคนเราไม่คิดนะคะว่ากาแฟเนี้ย จะช่วยชีวิตของคุณพ่อได้คือไม่เคยคิดเลยค่ะ ดีใจดีใจมาก